พวกเรา เนสัญชิกก็ผ่านกันมามากแล้วนะ คือ ความง่วงโงกง่วงเนี่ยมันรู้จักกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการสะบัดต้องทำได้อย่างรวดเร็วนะ การสลัดทิ้งหรือการอยู่กับเขาแบบไม่ทุกข์ แล้วก็เขาไม่มีกำลังเนี่ยต้องหาจุดนั้นให้เจอนะ เราบังคับให้เราหายง่วงไม่ได้แต่เราต้องเดินคู่ขนานกันไปแบบเราไม่หลับ แบบเขาไม่มีกำลัง เราไม่ได้บอกว่าเราจะทำให้หายง่วงแต่เมื่อเขาไม่มีกำลังก็อ่อนแรงลงเนี่ยพอโมหะมันดับปั๊บเนี่ยมันจะผ่องใสขึ้นมาเลย บางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ยังง่วงอยู่เลยทำไมตอนนี้มันวาบขึ้นมาแล้วมันก็มันสลัดโมหะหลุดนะ โมหะมันหลุดมันดับไป ใจก็จะผ่องใสเหมือนจะ มีจุดไฟอยู่ในอก สว่างมาทางตาอย่างนั้น มันต้องสลัดให้หลุดไม่งั้นก็โงกเงกก็โดน นิวรณ์ห้าครอบงำอยู่อย่างนั้นน่ะ ปัญญาก็พุทธุพลภาพ พอ เงียบก็อยู่กับอานาปานสตินะ ให้ใจเป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อม ฝึกตรงนี้ให้มากไม่ต้องจดจ้องนั่งรอว่าเมื่อไหร่จะพูดอีกนะ จบฉันก็อยู่ของฉัน เวลาฟังเราก็ฟังนะ
ภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์เป็นเครื่องกางกั้นห้าอย่าง เหล่านี้ท่วมทับจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง มีอยู่ห้าอย่าง อย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือกามฉันทะ ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง สอง นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือพยาบาท ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง สาม นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือถีนมิทธะ ความง่วงเหงาซึมเศร้า ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง สี่ นิวรณ์เครื่องกางกั้น คืออุทธัจจะ กุกุจจะ ความฟุ้งซ่านและรำคาญ ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง ห้า นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ครอบงำจิตแล้ว ทำปัญญาให้ถอยกำลัง
เพราะฉะนั้นห้าอย่างนี้ ถ้ายังมีอยู่แม้แต่อย่างเดียว นั่งสมาธิก็ไร้ปอย ทำยังไงก็ไม่มีการรวมกำลัง ไม่มีการรวมกำลัง คือ ได้แต่นั่งทรมานแล้วก็อดทนไปอย่างนั้นเอง
ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ไม่ละนิวรณ์ อันเป็นเครื่องกางกั้นจิต ห้าอย่างเหล่านี้แล้ว จักรู้ซึ่งประโยชน์ตน หรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักกระทำให้แจ้ง ซึ่งญาณทัศนะ อันวิเศษ อันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลังดังนี้ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำ ที่ไหลลงจากภูเขา ไหลไปสู่ที่ไกล มีกระแสเชี่ยว พัดพาสิ่งต่างๆไปได้ มีบุรุษมาเปิดช่องทั้งหลายที่เขาขุดขึ้นด้วยเครื่องไถ ทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ กระแสกลางแม่น้ำนั้นก็ซัดส่าย ไหลผิดทาง ไม่ไหลไปสู่ที่ไกล ไม่มีกระแสเชี่ยว ไม่พัดสิ่งต่างๆไปได้ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุที่ไม่ละนิวรณ์ อันเป็นเครื่องกางกั้นจิต ห้าอย่างเหล่านี้แล้ว จักรู้ซึ่งประโยชน์ตน หรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักกระทำให้แจ้ง ซึ่งญาณทัศนะ อันวิเศษ อันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพ ไร้กำลัง ดังนี้ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้
เรามาดูคำของพุทธเจ้านะ ภิกษุที่ไม่ละนิวรณ์ห้าอย่าง พูดง่ายๆคือจักไม่มีทางที่จะรู้ประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้แจ้ง ญาณทัศนะอันวิเศษอันควรค่าแก่ความเป็นอริยะ เพราะฉะนั้นถ้ายังมีนิวรณ์รบกวนจิต มันไม่มีทางเห็นแจ้งอะไรขึ้นมาเลยนะ สภาวธรรมตามความเป็นจริงก็ไม่มีทางเห็น เพราะว่ามันมัวแต่ หลงจมอยู่กับความคิดปรุงแต่งที่เป็นตัวตน ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลัง คือถ้าเราใช้ตัวตนนั่งคิดพิจารณาธรรมเนี่ยมันไม่มีกำลัง ขณะที่เราจะเห็นธรรมหรือพิจารณาธรรมเนี่ยขณะนั้นมันต้องว่างจากเรา การที่จะว่างจากเราเนี่ยจิตจะต้องตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อจิตตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยจึงจะอยู่ในสภาพของรูปนามที่ปราศจากเรา ตอนนั้นล่ะที่จะเห็นธรรมแท้ ตอนนั้นถึงจะเห็นธรรมแท้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นธรรมแท้ แต่เป็นการฝึกกำลัง เมื่อผ่อนมาจนเจอสมดุล จิตจะตั้งมั่นแล้วก็เห็นธรรมแท้ เมื่อวานมีผมไปบรรยาย มีท่านหนึ่ง มาเข้าคอร์สปฏิบัติกับผมครั้งเดียว หลังจากนั้นเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็นั่งฟังซีดีไม่หยุด จากนั้นนั่งดูทีวี เมื่อวาน วันเมื่อสองวันก่อน แล้วก็เข้ามาเล่าอะไรต่ออะไรให้ฟัง ผมแปลกใจนะ ยิ่งฟังยิ่งแปลกใจ เพราะว่าต้องจัดอยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุ ตอนหลังผมถึงแจ้งกลับไปให้ทางลูกชายของท่าน แล้วก็บอกว่าให้ทำต่อไป ท่านได้เข้าถึงสมดุลแห่งธรรมแล้ว คนบางคนไม่ต้องออกแรงจริงๆเลย ทำนิดเดียวเอง พอดีเลย ไอ้พอดีนี่แหละที่มันหายาก จุดเนี้ย พอดีตรงเนี้ย มันต้องเกินไปนิดหนึ่งอ่ะ การจะ โน้มกิ่งไม้แล้วก็ ต้องการตรงที่เราต้องการจะดัดเนี่ย มันดึงไปพอดีก็ไม่ได้ เพราะปล่อยแล้วมันจะเกิดต่ำกว่า ดึงเกินไปมากก็ไม่ได้ กิ่งไม้จะหักหรือไม่ก็ อาจจะเสียรูปไป แต่มันดึงทีดีแล้วก็ปล่อย ดึงแล้วก็ปล่อย ต้องดึงแล้วก็ปล่อย เหมือนคนจะดัดตะโกดัด แต่พอปล่อยแล้วเนี่ยที่จะพอดีนี่แหละที่หาไม่เจอ แล้วพอดีจริงๆเนี่ยมันต้องเกิดตอนที่เราไม่รู้ตัว พอรู้ตัวขึ้นมาจะทำก็ไม่พอดี ถ้าใครปฏิบัติแล้วรู้สึกถึงจุดเนี่ย เหมือนกับมันเล่นเอาล่อเอาเถิดสำหรับผมศัพท์ของผมในครั้งแรกที่ผมเข้ามาปฏิบัติแล้วผม เข้าใจอะไรบางอย่างผมรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนการเอาล่อเอาเถิด พอไม่สนใจมันพอดีเห็นธรรม พอตั้งใจจะให้เห็นธรรมทำยังไงก็ไม่เห็นแฮะ แต่พอไม่ทำอะไรกลับพอดี พอจะทำอะไรกลับไม่เห็น ก็เอาล่อเอาเถิดกันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังอยู่ตรงนี้มันจะอึดอัดมากนะผมเองก็อึดอัดมากเหมือนกันตอนนั้น เพราะผมนึกไม่ออกว่าตกลงการปฏิบัติธรรมต้องทำยังไง ตกลงต้องทำยังไงเนี่ย เพราะพอตั้งใจจะทำก็ไม่เห็นธรรม พอไม่ตั้งใจกลับเห็นซะอย่างนั้น พอไม่ตั้งงั้นก็ไม่ต้องตั้งใจอ้าวไหลเลย เลยหาไม่เจอแฮะ แต่บอกได้คำเดียวคือเจริญมรรคเอาไว้ แล้วความพอดีของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยจะจัดสมดุลทุกอย่างเอง เมื่อท่านหยุดทำอะไรแล้วมันไม่ไหลต่อ วันนี้ถ้าปล่อยแล้วไหลต่อเนี่ยมันยังหาสมดุลไม่เจอ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องง้างขึ้นไปหน่อยแล้วก็ปล่อยกลับ แล้วก็จะพอดีพอดีแบบไม่ได้เจตนาทำแต่เห็นธรรมขึ้นมาเต็มไปหมดเลย คำว่าเต็มไปหมดคือทีละขณะนะไม่ใช่เห็น อะไรอย่างนั้น อะไรแบบที่คิดหรือฟังเอาจากสุตตะหรือจินตาแล้วก็คิดเอา อย่างนั้นยังไม่ใช่ธรรมวิจยะนะ ถ้าธรรมวิจยะจริงๆเนี่ยจิตจะพิจารณาธรรมนะไม่ใช่เราพิจารณาธรรม เอาละนะครับก็เปิดเรื่องของนิวรณ์เพื่อให้ทบทวน เป็นสิ่งเบสิก ที่เหลือก็คงเป็นการมาปฏิบัติขัดสนิมมากกว่านะแล้วก็ฟังสิ่งละอันพละน้อย ที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติบ้างหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อ สุตตะจินตาบ้างหรือว่าเป็นมุมมองต่างๆใน ผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติ มาก่อนแล้วก็พอจะเห็นอะไรเข้าใจอะไรบ้าง นะก็ฟังหลายๆอย่างผสมกันไป ปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทนะ ก็ให้ ผสมผสาน เพราะฉะนั้นก็เดินจงกรมจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็อาจจะอาศัยอิริยาบถอาจจะเดิน เท่าไหร่ก็ได้เนี่ยเดินอ้อมสระอ้อมอะไรในป่า เสร็จแล้วก็นั่งในป่าบ้างอะไรบ้างสัก อย่างน้อยชั่วโมงก็แล้วกันนะอย่าไปกำหนด ใครชั่วโมงไหวก็ชั่วโมง สองชั่วโมงอยากจะนั่งก็สองชั่วโมงไปอาจจะตั้งเวลาส่วนตัวไป จิตมันก็กลับไปกลับมาจนกว่าที่มันจะ พลิกกลับไปตั้งมั่นก็ไม่ใช่ว่าหลับตาแล้วมันจะต้องตั้งมั่นทีเดียว มันก็พลิกกลับไปกลับมาหามุมหาหามุมหาเหลี่ยมกันอยู่นั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้นิวรณ์ห้าเข้ามาครอบงำ สลัดออกไปไวๆนะ สลัดออกไปไวๆให้จิตมีกำลังกลับมานะอย่าไปยอม จมอยู่กับพวกนั้น